เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ เลื่อนไปเจอ Facebook Fanpage ของแวดวงนะครับ เขาก็เหมือนโพสต์ว่าเนี่ยนะครับ มีเกมนะครับจากคนไทยนะ ก็ชื่อว่าคานคูการก้านมันคือก้านกล้วยนะครับ เราอย่าไปออกสำเนียงอะไรเลย ก้านกล้วย Multiverse นะครับ ก็คือมันเป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นเป็น map Official เลยนะ เออ แล้วมันก็เป็นโหมดแบบ Tower Defense นะครับ อันนี้ผมอ่านคร่าวๆนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ก้านกล้วยคืออะไรนะครับ ก็คือแอนิเมชันของคนไทยนะครับ เป็นคนทำนะฮะ ไปลองไปหาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านดีๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็คือหน้าตัวของเกมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ summon ก้านกล้วยและเพื่อนพ้องนะครับ มาต่อสู้กันนี่เลยนี่ฮะโอ้โหมีอะไรก็ไม่รู้แต่แต่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นช้างทั้งหมดเลยนะ ก็คือผมกดคลิกไปดูแล้วเป็นของกันตนาเกมสตูดิโอก็คือกันตนาเลยอ่ะเออกันตนานั่นนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไงนะสำหรับอ่าตัว map นี้นะครับทุกคนอันนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอันนี้ผมไม่ได้จ้างผมด้วยนะ ผมปัดเจอปุ๊บผมอัดเลยนะครับเป็น Tower Defense Mode นะครับ แล้วก็ Adventure Mode Adventure Mode เนี่ยจะเป็นแบบการขี่ประจนภัยไปเรื่อยนะครับ อ่า มันเหมือนแบบหนทางการเป็นฮีโร่ของ Khan Kluay นะครับผมทุกคน โอเคหน้า loading โอเค ผมเป็นคาบิบาร่าว่ะ ผมไม่ได้แต่งตัวเป็นก้านกล้วยว่ะ เอ้ย ก็คืออันเนี้ยผมถ้าจำไม่ผิดนะ ให้เสียงภาคภาษาไทยโดยพี่หนุ่ยนะครับผมผมชอบมากเลยคนนี้แบบ favorite ever คือเมื่อก่อนผมชอบดูเขามากนะครับ เกี่ยวกับ ไอ ที อ่าเหมือนมาคุยกับเขาแล้วไงต่ออ่ะแค่นี้เหรอเป็นเหมือนคุยบลาบลานะครับ อันนี้โปรโมทเลย <laughs> ฟรีๆเลยสำหรับก้านกล้วย Live and Experience นะครับผมก็จะเปิดอ่าจองบัตรตอนนี้นะ รู้สึกจะวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาปะแล้วก็วันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคมเนี่ยนะครับก็มีการจัดตัวงานนี้นะครับ ทุกคนก็ลองไปใครที่เป็นแฟนก้านกล้วยนะครับ น่าจะอายุเยอะกันแล้วแหละ <laughs> ก็ลองไปหาฟังไปลองไปไปงานกันได้นะครับ ลองไปงานดูลองกดบัตรกดเบิดไปดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้น่าจะได้ไปหรอกนะครับ โอเคว้าว อันนี้มันเป็นแบบเป็นเมืองอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ พอเราเข้าปุ๊บเราจะ teleport ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยว มี อันนี้คือ เอ็น พี ซี เหรอ ใช่แน่ มันคือ เอ็น พี ซี นะครับเนี่ย อันเนี้ย เป็นมานกนะครับ แล้วก็อะไรต้นตาล เออ นี่ไง กอไผ่ นี่ไง มาหมดเลยครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ที่เดิน อันนี้คืออะไรเอ่ย ไป ก้านกล้วย Adventure เหรอ โอ้โห ยังดีกว่า ผมอยากเป็นเล่น Tower Defense อะอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะ เออ เป็นเนื้อเรื่องใช่โอเค เราพร้อมแล้ว ผมจะเล่นเป็นก้านกล้วยกับชบาแก้ว <laughs> แน่นอนครับ ผมต้องเป็นก้านกล้วยครับ มี unit นะฮะ แล้วก็กดที่นี่ แล้วก็กดใส่เลยนะครับ นี่ได้ก้านกล้วยมา เป็นยังไงกันบ้าง ว้าวหน้าตาก็ได้อยู่นะ มีธาตุด้วยนะ ธาตุไฟ ธาตุหิน ธาตุไฟฟ้า ธาตุลม ธาตุพายุนะครับ storm ธาตุน้ำ ธาตุแสง แล้วก็อันนี้จะเป็น moon นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คืออะไร อ่ะ โอเค element ตอนนี้ คือณตอนนี้อ่ะตัวนี้เป็นธาตุอะไร อันนี้เป็นธาตุน้ำอ่าก้านกล้วยเป็นธาตุน้ำนะครับ โอเค มีจัดทีมด้วย หนึ่ง สอง อันนี้ก็ว่ากันไป มีล็อกด้วย มีดูด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า story นะครับ ability มี control dot นะครับ damage over time นะครับ โจมตีแบบ blind เอ โอ อี มี freeze มี bleed แล้วก็ slow ด้วยนะครับ ก็คือ status effect นั่นเองนะครับ ก็คือแบบแช่แข็งเลือดไหลแล้วก็ช้าด้วยนะฮะ นี่มี skill หนึ่ง skill สองนะครับ แต่กดไม่ได้นะ โอเค อันนี้ไม่ว่ากันครับ อันนี้คือค่าคอร์สนะครับ เป็นงานะ เออ แล้วก็ดาบธนูระยะ แล้วก็ในกาในกาไซก็คือระยะเวลาการโจมตีต่อทีนะฮะ โอเค ก้านกล้วยประมาณนี้นะครับ stat ก็เป็น B B ลบบาคนสร้างเนี่ยน่าจะศึกษามาดีนะ ว่า Tower Defense มีอะไร เอ่อ ผมต้องวิ่งไปตามที่อันนี้เหรอ อ่ะ ผมมีตัวก้านกล้วยนะเฮ้ยก้านกล้วยก็เดินตามด้วย โอ้ yeah เดินสองขา hello yeah อ่า summon นะครับ ก็จะมีเป็น Robux เนาะ อันนี้ก็ปกติอยู่แล้วก็คือมีการซื้อได้นะครับ แล้วก็มี Lucky Potion กับ Potion มี Auto Sell นะครับ ก็คือถ้าสูตรได้ตัวซ้ำเนี่ยก็สามารถกดคลิกได้เลยนะ แบบสมมติว่าเราไม่อยากได้ตัว Epic แล้วให้มันขายเองอัตโนมัติหลังจากสุ่มก็กดที่ rare Epic อะไรก็แล้วว่ากันไป แต่ผมยังไม่กดนะฮะ ณ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่า หนึ่งร้อย ผมจะได้ตัวอะไร ปิ้ง ได้เป็น อ่า อะไรก็ไม่รู้ โอเค เอ่อ ปุ้ม อีกรอบหนึ่งฟึบ โอเค แล้วก็อ่ะลองใส่เลย ผมใส่ได้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันจะใส่ได้ประมาณ สาม ตัว แล้วเลเวล สิบ ยี่สิบ สามสิบ เนี่ย มันก็จะปลดตามลำดับนะทุกคน มี เอ เอฟ เค Zone ด้วย อันนี้จะเป็น Exclusive Summon นะครับ ก็คือน่าจะเป็นอีเวนต์นะฮะ ก็จะมี โอ้โหว้าว นี่คือตัวโกงป่ะ โอ้โห ดูดิ อันนี้คือ นี่นี่คือระดับ Secret เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมไม่มีนะ แล้วก็จะเป็นตัว Ancient อะไรเนี่ย อันนี้ require ต้องผ่านโลกหนึ่งก่อน โลกหนึ่ง chapter สี่อะไรก็ไป เอ เอฟ เค Zone ครับ อยากได้เพชรฟรีก็มา เอ เอฟ เค ได้ Evo Lab ครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะ ยัง Evo ช้างไม่ได้ของเรา ผมกาชา shop ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ผมว่านะ map อะทำออกมาโคตรสวยเลย ผมชอบมากเลย ดูดิ มันแลดูมีอะไรมากเลยนะ เนี่ย summon กาชาเนี่ยก็ให้รู้ว่ามันคือแคปซูล summon จริงๆนะครับ เออ อันนี้ Reroll Royal Reroll Stat นี่ไง ผมยังไม่มีนะครับ อันนี้คือการทำ stat potential นะ ง่ายๆเลยก็คือ เราสามารถที่จะ roll ให้มันเป็นเป็น A เป็น B เป็น C เป็นอะไรก็ได้นะครับผมมันก็จะมีตามนั้น ซึ่งเราต้องไปกำจัดนะครับมอนนะครับให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวพื้นฐานเนี่ยมันใช้กี่ตัวในการครบตัว worthiness เนี่ยประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ worthiness ไม่รู้เท่าไหร่ เอาเป็นว่าไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจจะปั้น stat อันนี้ก็จะเป็นตัวของนิสัยเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกับ map อื่นๆเลยนะครับทุกคนก็คือการที่เราใช้ตัว reroll เนี่ยมา reroll นิสัยให้เขานะครับซึ่ง reroll เนี่ยมีอะไรบ้างมาดูกันครับโอเค เราต้องเลื่อนออกมาจากล่างสุดขึ้นข้างบนนะครับโดยปกติแล้วเขาจะเอาตัวแย่สุดขึ้นข้างบน อันนี้เรามาอ่านข้างล่างก่อน ก็จะมี Berserk นะครับก็คือก็เพิ่ม damage สิบห้านะ ดี พี เอส เนี่ยนะฮะจะมี cri ด้วยนะครับเพิ่ม damage นะครับไม่ได้เขียนบอกนะว่าเพิ่ม damage เท่าไหร่อะไรยังไงนะจะมี crit dam สามสิบโอกาส cri สามสิบ เขาเรียงไอ้นี่ยังไงอ่ะเขาเรียงยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเออเนี่ยทำไม Berserk หนึ่งมันถึงขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่รู้ มันควรจะเรียงนะ อันนี้ก็เดี๋ยวคงปรับแหละนะครับอ๋ออันนี้น่าจะหมายถึง damage เลยนะครับเออ ดี พี เอส เขาเนี่ยจริงๆมันคือ เอ ที เค มั้งอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเงินนะฮะเออก็จะมีตัวปั๊มเงินนะฮะนี่ Requiem นะครับเพิ่ม damage ยี่สิบอ้าวทำไมอันนี้ damage อันนี้ก็ ดี พี เอส อยู่ที่ สามจุดสาม เอานี่เขาน่าจะแยกกันจริงแล้วแหละนะอันนี้คือ overall เลยคือดีมากจะเป็นเหมือน divine นะฮะอันนี้ดีสุด ศูนย์จุดหนึ่ง คือ God Like ครับก็คือ unique เหรอโอ้โหลี่ก็ damage เพิ่ม สองร้อยแปดสิบ นะครับระยะ สิบ ตามนี้เลยก็คือถ้าคุณเนี่ยสุ่มเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตามนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เจ็ดจุดเก้า อะไรเงี้ยนะครับถ้าโชคดีหน่อยก็ ศูนย์จุดหนึ่ง คือเก่งไปเลยครับการกลัวคุณคุณเก่งมากๆเลยนะฮะแต่ตอนนี้คือผมยังไม่มี ซึ่งนิสัยมันใส่ได้มากกว่าหนึ่งอันด้วยนะเนี่ยดูจากทรงแล้วแต่ผมไม่มี reroll นะต่อมาคือ reroll spirit โอ้คืออะไรเอ่ยระบบนี้ผมยังงงอยู่ไม่ได้ไอ้นี่มาครับไม่ได้ศึกษามาเพราะว่าเข้าปุ๊บเล่นเลยอ่ะลองเล่นดูผมอยากลองเล่นดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะ enter here ทำไมผมเข้าไม่ได้วะโอเค worst word อ๋อนี่อยุธยา defense โอเคผมไปอยุธยาดีกว่า เฮ้ยกดแล้วไปอยุธยาเลยเหรอ เอา เข้าไม่ได้อะทุกคน ผมรู้สึกว่า Tower Defense ยังเล่นไม่ได้ป่ะเนี่ยผมว่า Tower Defense มันยังเล่นไม่ได้แน่ๆครับ Safari ก็ยังไม่ได้โอเคอยุธยา Defense คือผมต้องผ่านโลกนี้ก่อนอะ เออแต่คือตอนนี้ยังเล่นไม่ได้วะ น่าเสียดายมากโอเคไม่เป็นไรถ้า Tower Defense เล่นไม่ได้เดี๋ยวเรากลับไปที่ก้านกล้วย Adventure ก็ได้ลองไปเล่น Adventure ดีกว่า อ่ะ Adventure ก็ได้ลองดู ก้านกล้วย Adventure โอเค Loading ครับ อันนี้การผจญภัยเลยปะ อ๋อถ้าเราสตาร์ทเราก็ต้องมาดูใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ในบ้านครับ อยู่ในบ้านที่เป็นแบบ fanboy ก้านกล้วยมากๆเพราะว่าเรามี นี่ฮะช้างก้านกล้วยอยู่ตรงนี้มี อะไรก็ไม่รู้อาหารพร้อมนี่อะไรวิดีโอเกมนี่อ๋อไม่ใช่เหรอ ปุ่ม ปิดเปิดไฟโอเค เหมือนเป็นแอร์มากกว่าปะโอเค เราก็มานั่งฟึบนี่โอ้นี่ของไทยเลยอันนี้นะฮะทุกบ้านต้องมีหรือเปล่าถ้าเราจะนี่ดูก้านกล้วย ปึ๊บ เรียบร้อยครับอันนี้ครับเขาแนะนำนะครับก็คือต้องกระโดดนะครับ ใบบัวไปเรื่อยๆอ่าตุ้ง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 ไปชึบชึบชึบโอ้มีก้านกล้วย ขึ้นมาตรงนั้นด้วยมีกบด้วย อ่า
ไอ้หนูนี่เอาแต่เล่น มันไม่ได้สนใจเจ้าเลยสินะ
เฮ้ยผมต้องเปิดเสียงอันนี้ผมต้องเปิดเสียง อันนี้กบเนี่ยเป็นเหมือนสอนนะก็คือให้เรากระโดดไปทางนู้นนะฮะเออถ้าสมมติเราเราไม่เป็นนะโอเค อ่าช้างก็จะขึ้นมาปุ๊บ
ไอ้หนูนี่เอาแต่เล่น
โอเคเอาไปไปไป
มันไม่ได้สนใจเจ้าเลยสินะ
สนใจสนใจผมสนใจกระโดดบัวฟึบอันนี้ต้องรีบโดดปะไม่งั้นบัวจะหายไรไม่ไม่โอเคปกติ เอาไปไปผจญภัยกันต่อวู้ จริงๆมาเล่น Tower Defense นะเนี่ยแต่เล่นไม่ได้ปะเพราะว่าประตูมันไม่ teleport โอเคต่อมาครับเขาบอกว่าอะไรครับผม beware นะครับระวังช้างโอเคทำไมทำไมต้องระวังช้างด้วยครับ โอ้มีแอนิเมชันด้วย ว้าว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  ว้าวโอเคหลบช้างเหรอแล้วไงครับ แล้วผมต้องไปไหนอะ เอ๊ะ ผมต้องไปไหนเอ่ย หลบช้าง แค่นี้เหรอหรือต้องเดินถอยหลังไป ใช่ไหมเหมือนจะใช่ <laughs> เหมือนจะใช่ใช่จริงด้วย <laughs> เราเดินถอยหลังไป <laughs> นึกว่าหลบเรื่อยๆก็เราหล่นลงมานะครับแล้วก็มืดเลย
มากเลยนะรู้ไหม ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่ตื่นซะแล้ว
โอ้โอเคผมหลับไปนานมากเลยเหรอได้เลยครับเรียกก้านกล้วยนะครับผมมีครับรอบนี้เราต้องทำอะไรอ่านี่เราต้องหลบไอ้นี่ summon ก้านกล้วยนะครับโอ้ย ก้านกล้วยเหรอช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าขึ้นฟึบอ่าเราขี่ช้างแล้วอันนี้ต้องหลบนะห้ามให้ท่อนไม้โดนหัวเรา
เลย
จริงครับ
กันมันทำกับดักไว้
เออเดินผ่านนี้ง่ายๆอ่ะเขียนว่าอะไรอีกครับผมบอกว่าหลบนะถ้ามีแสงสีแดงได้เลยครับ อ๋อหลบคนเหรอ หลบเหรอ ผมเดินถอยหลังได้ดิครับ <laughs> อันนี้ห้ามให้ใครเห็นเราเฮ้ยช้าง แสงสีแดงแล้วเนี่ย เวรกรรมผมตาบอดสีแดง มองลำบากด้วย โอเคเดี๋ยวช้างหันมาทางนู้นปุ๊บเราจะไปเลยครับ เอ้ยโอเคมาแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เห็นนิดหนึ่งอ๋อเลือดหายเลยถ้าเห็นปุ๊บเลือดหายแค่นั้นนะทำลาย gate นี่เหรอ อิช อิช gate เนี่ยหมายถึงน่าจะ gate ประตูอันนู้นมากกว่า มันเหมือนมันมีให้กดตรงนี้ด้วย burn นี่ burn มาเลย เผาเลยครับเผาเลย เผาให้หมดเผาข้างบนด้วยไหม เหมือนต้องเผาข้างบนด้วยหรือเปล่า นี่เผาเลยเผาเลยว้าวทำลาย the gate แล้วเย้ลุยกันต่อเลยครับก้านกล้วย อู้เอาเอากระโดดลงมาแล้วปึ๊บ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 กระโดดลงมามันมืดครับทุกคนงงมากอย่ามีผีก็พอนะฮะ แสงนะครับจะช่วยเราแล้วยังไงหยิบทอชขึ้นมา หยิบขึ้นมาครับ แสงจะปกป้องเราจากอันตรายเฮ้ยมันมีผีจริงๆด้วยใช่ไหมเนี่ย แน่นอนสิคนไทยก็ต้องมีผีนี่ไงมันมีผีจริงด้วยทุกคน โอเคเราเดินตรงไปครับ เดินตรงไปตรงไปตรงไปปุ๊บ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 ยังไงเอ่ย เอ้ยไม่มีไม่มีการผจญภัยของเรา อ่ามาถึงแล้วครับฟึบผ่านไปเรียบร้อยโอ้โหนี่หมอกหรือควัน ไม่รู้แต่แหลกมากเมื่อกี้โอเคเรียบร้อยว้าวเรามาถึงแล้วจุดต่อไป บอกอะไรครับกล้วยนะครับผมก็ monkey can be playful maybe too playful โอ้เออ ยังไงเอ่ยคุณลิง ยังไงอะครับ เอ๊ะ ทำอะไรเอ่ย ยืน T-pose เหมือนจะปากล้วยแล้วยืน T-pose โอเคเราเดินเข้าไปในนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะติด slow โอเคถ้าผมเหยียบจะเกิดอะไรขึ้น ปึ๊ด <laughs> โอเค ลิงก็คือลิงจะโยนกล้วยขึ้นลงมานะครับทุกคนเห็นอย่างนี้คือมันจะมีแอนิเมชันโยนมานะครับปึ๊บมายังไง Banana ให้กล้วยอ้าวรู้สึกเหมือนจะต้องไปเก็บกล้วยมาก่อนนี่ไงโอ้โห นี่ต้นกล้วยเหรอเนี่ยนี่มันต้นกล้วยเลยไม่ใช่เหรอ นี่มันต้นกล้วยเลยนะเนี่ยโอ้โหต้นเบลเลอร์เลยหรือผมเป็นคาบิบาร่าก็ไม่รู้เลยเลยต้นเล็ก โอเคเอาไป ปุ๊บ feed แล้วอ๋อต้องหยิบด้วยอ่าต้องหยิบด้วยนี่ครับผมจะให้ช้างนะครับทุกคนอ้าวให้เลย โอ้ ยังไงไม่พอต้องการอีกหนึ่งมีเบิ้ลซะด้วย นี่เบิ้ลก็ให้ได้ครับเอออย่าอย่าอย่าโยนลงมา อ่า อืมยังไงบ้าง ผมให้หมดแล้วอ่ะ เอาอีกเหรอ มันต้องยังไงอะฮะก้านกล้วย เราต้อง shake the banana tree โอเคเขย่าออกมาโอเครู้สึกเหมือนจะต้อง สามแล้วนะอันนี้ชิ้นสามแล้วนะไม่พออีกเหรอก้านกล้วย ไม่พออีกเหรออ๋อพอแล้วก้านกล้วยลุกแล้วเอ้ยนี่ก้านเด็กนี่หว่าก้านกล้วยเด็ก เออมันยังเด็กอยู่เลยตามไปครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันอ้าวเฟดหายไปแล้วโอเคก็แปลว่าผ่านนะฮะแปลว่าผ่าน beware of the fish นะฮะก็ระวังปลาโอเคว้าวยังไม่ทันระวังเลยลงไปบ่อนี่แล้ว <laughs> มันมีบ่อตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันไปครับระวังปลาอืมมันจะมีอะไรวะปลา อันนี้ง่ายๆเลยปลากลัวครับปลากลัวกระโดดไปเรื่อยๆเลยครับ นี่กระโดดไปเราช่ำชองอยู่แล้วมีอะไรที่ เรา ทำไม่ได้กระโดดอืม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 ยังไงต่อครับ อ๋อมีสองทางครับ แล้วทำไมไม่ไปลงไม่ไปอ๋อมันมีปลาเหมือนกันแต่ผม <laughs> ไม่มีปลาเมื่อกี้ผมเดินมา Find the footprint โอ้หารอยเท้าของช้างนั่นเองไหนเอ่ยรอยช้างของเท้า ตุ้งดุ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 งนี่เหรอรอยช้างนี่มันหมีชัดๆ investigate footprint โอ้นี่คือสัตว์อะไรผมว่านะมันไม่ใช่ช้างแน่ๆเนี่ยเอาตอบนี่แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ผมว่ามันมันคือตัวเนี้ยมันไม่ใช่ใช่มันมันไม่ใช่ช้างแน่ๆเพราะช้างมันไม่ใช่เท้าแบบนี้ผมจำถ้าจำไม่ผิดนะทำไมเราต้องเล่นเป็นนักสืบด้วยอันเนี้ยเท้าใครครับแหมติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักแน่นอนครับผมก็ต้องเป็นเท้าคนอยู่แล้วครับอันนี้ตอบง่ายมากนี่น้องๆหนูๆลองมาเล่นกันดูนะเออก่อนไปดูตัวก้านกล้วย Life and Experience นะครับลองไปดูลองมาเล่นกันได้นะฮะก่อนไปดูกันนี่เป็นนกแน่นอนและนี่คือของจริงครับนี่ footprint ที่เป็นของช้างจะเป็นอันนี้เลย Elephant ช้างไปเลยฟูเรียบร้อยครับตอนนี้เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่รู้ว้าวไปหมู่บ้านเลยอ้าว cutscene ครับ
เมื่อคนในหมู่บ้านกำลังจะล้อมจับก้านกล้วยมารักษา อย่าทำแบบนั้นก้านกล้วย จะกลัวนะ
อ๋อ
ไปช่วยเร็วเข้า
โอเคก็คือก้านกล้วย <laughs> จะจับก้านกล้วยมารักษานะแต่ทำงั้นนะก้านกล้วยจะกลัวนะครับอ่า try to stun ก้านกล้วยนะครับพยายามทำให้ก้านกล้วยติดสตันนะครับก้านกล้วย is angry ก้านกล้วยกำลังโกรธอยู่นะทำให้ใจเย็นลงโดยใช้ banana tree หรือว่าก้านกล้วยไม่ใช่ก้านกล้วย อ่าต้นกล้วยอ่าต้นกล้วยต้นกล้วยมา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 ก้านกล้วย นี่ไง อ่ะเพชรก้านกล้วยระยะไกลแบบนั้นได้เลยเหรอครับ <laughs> ก้านกล้วยครับ อันนี้รู้สึกเหมือนจะพลาดไปนิดหนึ่ง มานี่ก้านกล้วย ผมต้องเช็คก่อนป่ะไม่ให้ชนเลย ใช่ไหม โป้งนี่ไงแล้วก็เพชรก้านกล้วยครับทำให้ใจเย็นไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็วิ่งไปอีกต้นหนึ่งครับทุกคนเพื่อให้ก้านกล้วยเรามาชนต้นกล้วย โป้งเออมึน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  โอ้มึนมึนก้านกล้วย โอ้ผมลืมกดรูปหัวว่ะทุกคนก้านกล้วย over here come here อ้าว ไม่หันมาครับแปลว่ายังไม่ถึงวง trigger โอเค trigger trigger แล้ว มามามา เออก้านกล้วยใจเย็นๆลูกใจเย็นรักษารักษาตอนนี้ก้านกล้วยมีความสุขแล้วนะครับกลับมาโอ้มีความสุขอะไรแล้วโดนชนเนี่ยเลือดต่อมาครับ stage ที่สองว้าวในสุดก้านกล้วยก็โตแล้วทุกคนขี่ก้านกล้วย โอเคโอเค โอเคก้านกล้วยโอ้โหเบลเลอร์เลยเนี่ย โอ้ทุกคนขี่ก้านกล้วยกันเลยครับ เอออันนี้บอทหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ก็นะครับเขาบอกว่าให้ใช้พลั่วนะครับผมขุดไปที่ผักอ๋อไปที่สมุนไพรแล้วไหนล่ะครับพลั่วไม่ใช่พลั่วจอบนี่เออภาษาไทยคือน่าจะจอบจอบอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหเป็นงูกระตายแล้วแม่งอยู่ตรงนี้เขาบอกให้ขุดนะครับ อ่าเขาบอกอะไรให้ก้านกล้วยโดยการกินผักนะก็คลิกใช่ป่ะอ๋อเขาไม่ได้ทำเป็นไอ้นี่มาเหรอ เขาไม่ได้ทำปุ่มไอ้นี่มาของคอมพิวเตอร์นะทำมาเฉพาะโทรศัพท์งี้เหรอ โอเคก็จริงอ่ะเพราะมันจะได้เล่นง่ายๆอ๋อผักอันนี้เหรออ๋อมันมันต้องกด E ด้วยนะทุกคน ขุดแล้วกด E ด้วยมั้ยผมไม่รู้อ่ะกินก่อนก้านกล้วยอ่ะมัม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  good boy มัมมัม good boy เอากินไปแล้วหนึ่งชิ้นครับเหลืออีกสอง อ่ามันมันไม่ขึ้นให้ผมอ๋อเนี่ยขึ้นแล้วผมต้องตีไปเรื่อยจนกว่ามันจะเด้งขึ้นมานะให้ได้กด E เก็บอ่ะ feed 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 them มัมมัม good boy มัมมัมเอ้ยอย่าเดินผ่านมัมมัม good boy เร็ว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 โอ้มาแล้ว นี่ กินเลยครับโอ้โหนี่มันกินทั้งโอ้โหนี่มัน อาร์ อี ปะเนี่ย <laughs> กินทั้งต้นเลยกินทั้งกระถางเลยโอเคเรียบร้อยว่าไงเอ่ย ว้าวว้าวไปแล้วครับก้านกล้วยจะเฟดไปแน่นอนนะครับ นี่มีคนถามว่าทำไมทุบไม่ได้นั่นสิครับแล้วไงผมต้องตามไปเปล่าผมว่าน่าจะต้องแบบนั้นแหละทุกคนเพราะมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วตรงนี้ อ่าข้ามสะพานไปฟึบอืมบรรยากาศนี้ให้ใช้ อ่ากระบองนะครับโปรเทคก้านกล้วยเหรอเอ้ยเดี๋ยว พวกแกไอ้พวกแรคคูนตัวอะไรไม่รู้ มันจะกัดผมด้วยทุกคนประเด็นผมยังไม่ได้หยิบกระบองเลยมันจะอ้อ นี่ไงยุ่งกับก้านกล้วยของฉันเหรอนี่คาบิบาร่าจะจัดการเองนี่ไงนี่ไงก้านกล้วยประจนภัยกับคาบิบาร่านี่ตายซะตีอย่ายุ่งกับก้านกล้วยของผมนี่ไงผมชอบก้านกล้วยผม big fan ก้านกล้วยมาก นี่ไงโอเคผมจัดการช่วยก้านกล้วยเรียบร้อยครับก้านกล้วยก็หายไปแล้วโอ้พี่เบิ้มพี่หัวลูกเทนนิสนี่ก็มาช่วยเราเหมือนกันเหมือนจะเป็นปลากล้วยอีกแล้วนะครับเขาบอกว่า เฮ้ ขี่ก้านกล้วยนะครับเพื่อข้ามไป ก็ฮะก้านกล้วยกระโดดได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ my god damn โอ้ว้าวโย่ว้าวนี่มันเหลือเชื่อจริงๆเลยช้างมันกระโดดได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอเคครับถึงตรงนี้ละ อ่าเหมือนจะ ว้าวว้าวว้าวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี คิว อี อาร์ ด้วยคืออะไรเอ่ย อ๋อโอเคโอเคอันนี้คือกด R กด R ฝึกฝึกครับฝึกฝึกก่อนก่อนที่เราจะไปเป็นช้างรบนะครับแนวหน้าของเราเราต้องมีการกดให้โดนแบบนี้แล้วกด E กด E นี่ไงควิดควิดควิดไปครับไปครับจบแล้วอันนี้ต้องกดอะไรครับทั้งนั้นนะ นี่ไงว้าวเราสุดยอดมากเลยเอาเรากลับมาที่นี่แล้วครับทุกคน อ่าเรากลับมาที่นี่มี cutscene นิดหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เสืออ้าวเราเจอตรงนั้นแล้วเราก็ต้องมุ่งดิครับมาแล้วครับ เอา Q ก่อนเลยแล้วก็ E กด E ไม่ติดโอ้โห โอ้โหโอ้ย R แม่งแรงมากทุกคน R แรงจริง นี่เตะเตะเตะผมจะตายก่อนไหมผมต้องถอยหลังมาก่อนให้มัน นี่ไง วิชาโอ้คำรามคำรามทำ damage E โอ้โหแต่ไม่งาไอ้งวงนี่มันเบาเหลือเกินเอ้า ตายคู่เออการกล้วยประจนภัยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมตายด้วยนะ ไม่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 ได้ใช้ก้านกล้วยแล้วใช่ไหมบอกผมทีว่าไม่ได้ใช้ก้านกล้วยแล้ว ยังไงใช้ก้านกล้วยหรือเปล่า อะไรครับเนี่ย เขาบอกว่า
ว่านี่จะเข้าวังไม่ทันแล้วไปทางลัดกันเถอะ
อ๋อโอเคเหมือนจะไม่ทันแล้วระวังด้วยนะก็คือระวังเท้าทำไม ผมต้องเข้าไปปะครับ อย่าบอกว่าผมต้องมีช้างนะครับ จริงปะครับ ไม่ใช่ใช่ไหมผมเดินไปนะ โอ้ ว้าววุบโอ้นี่ไงไปทางนั้นไม่ได้เพราะมีช้างอยู่ก็เลยตรงมามันเลยตรงมาเลยดีกว่าวิ่งมาเลยวู้นี่อยุธยานะครับอืมขายอะไรครับขายปลาโอ้มีมีปลาเหมือนกันแหม ขายแต่ปลานะครับอันนี้ขายอาวุธนะครับทำครัวหรือเปล่าเฮ้ยมีเสียงอะไรในวัง เข้าไปดูกันดีกว่าทุกคนขออนุญาตนะครับผมไป ฮะ ดัน ผมไม่มีช้างอะดิครับ คาบิบาร่าอย่างเดียวได้ไหม ดันให้ถึงที่หนึ่งให้ได้อ้าวมา
สู้เขานะเราต้องเป็นแ
โอเคเราต้องเป็นแนวหน้าให้ได้ใช่ครับต้องสู้กันเอาล่ะครับไม่มีช้างเอาเขาสิครับอ๋อมีนี่มามาดันต้องดันยังไงอะดันยังไงเอ่ยอ๋ออันนี้คือแพ้อะครับได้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 ต้องเป็นแนวหน้าให้ได้แล้วทำไมมุมกล้องเป็นแบบนี้ผมจะชนะยังไงวะฮะเอ๊ะเดี๋ยวอ๋อโอ้โหผมเพิ่งรู้มันต้องกด A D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  โอ้โหไม่มีบอกเลยหรือมันมีบอกแล้วผมไม่รู้มันต้องกด A D A D ทุกคนโอเค Let's go ไปแล้วไม่ได้ไม่แพ้แน่นอนก้านกล้วยประจนภัยก้านกล้วยประจนภัยก้านกล้วยประจนภัยยังแพ้อีกเหรอมันเลยไม่จริงมันเลยไม่จริงมันเลยไม่จริงเออแนวหน้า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 ต้องเป็นแนวหน้าให้ได้ครับยังแพ้อีกเหรออันนี้ยากโคตรผมบอกเลยสามสองหนึ่งเฮ้ยยากจัดยากจริงผมคีย์บอร์ดจะพังแล้วกัตนาเกมเออกัตนาเกมโอ้โอ้โอ้เออคนจะผ่านเอ้ยเดี๋ยวคุณทำอะไรกับแม่ผมโอเคเข้าโลเลยครับพวกแกมายุ่งกับแม่ฉันยุ่งกับแม่อย่ายุ่งกับแม่ผมโอเค R E อย่ายุ่งกับแม่เฮ้ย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 มาตีช้างได้ไงคุณมาตีช้างได้ไงฮะคุณทำอย่างนี้ได้ไงนี่ไงเหยียบเลยฮะคุณเออคนนี้ไม่เกี่ยวอ่ะอย่ามายุ่งกับยุ่งกับแม่ผมอย่ามายุ่งกับแม่ผมเฮ้ยแม่ผมจะตายแล้วเนี่ยอย่ามายุ่งกับแม่ผมอย่ายุ่งกับอย่ายุ่งกับแม่เคี้ยโอเคขอบคุณมากครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วโอ้ตอนนี้ลบกันอยู่โอ้ยก้านกล้วยแบบประมาณกี่ตัวเนี่ยประมาณห้าตัวครับกำลังช่วยกันอยู่อ้าวเดี๋ยวผมไม่ได้อ่านโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนครับเนี่ยเขาบอกว่าให้ที่ติดที่หนึ่งให้ได้เดี๋ยวมันจะติดที่หนึ่งได้ไงครับตอนนี้ผมอยู่ในสนามรบไปเลยครับโอ้ยเดี๋ยวลูกระเบิดมันมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมันตก <laughs> มันตกมาจากฟ้าเหรอโอ้โหมันตัดกำลังกันชัดๆมาแล้วอุ๊ย
แพ้ไม่ได้นะ
ไม่แพ้แน่นอนผมไม่เคยแพ้แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เราไม่นับ เอ่อเดี๋ยว ไปเลยมามาไหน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 ช้างเหรอฮะช้างเหรอมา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 ไปหลบก่อนหลบก่อนนี่นี่นี่ อะไรครับโดนอาไปหนึ่งทีมาไงยังไงยังไงอ่ามีมีพุ่งเหรอ พุ่งใช่ไหมเฮ้ยไม่โดนเหรอเป็นไปได้ไงอ่ะหนึ่งสองสามนี่ไล่แล้วมงไปที่มงไปดิยังไงยังไงนี่เอ้ยมีสองท่าเหรอน้อง นี่ไงโดนไปอีกหนึ่งทีเดี๋ยวมันจะพ่นพ่นจะพ่นซ้ายขวาซ้ายแล้วก็ นี่ไงจะมงจะมงจะมงฟึบ เอามาดิ มาดิก็มาดิเอ้ยโกงอะ ฟ้าผ่ามายังไงเนี่ย ฟ้าลงทันเหรอ เฮ้ยฟ้าไม่ลงทันได้ไงวะ นี่ไง เฮ้ยขี้โกง <laughs> มีมันมีฟ้าผ่าได้ยังไงเนี่ย โป๊ะโอเคแล้วก็หลบครับเดินเฉียงเลยอ่าแล้วก็ อาร์ ทีหนึ่ง โป๊ะโอเคเดินถอยมาครับแล้วก็กด อาร์ ทีหนึ่งชนะเลยครับโหง่ายเป็น pattern เรียบร้อยได้หนึ่ง ticket เหรอเดี๋ยวผมจะดูฟรีเหรอการกล้วยประจนภัยผมจำเพลงได้ประมาณนี้แหละเฮ้ยนี่ครับก้านกล้วยของสตูไทยนะเป็นมินิเกมอันนี้คือเป็นมินิเกมเล่นให้หายคิดถึงก้านกล้วยเฉยนะครับเออจริงๆใครที่คิดถึงอยู่นะครับก็ผมขายให้เลยนะครับผมก้านกล้วย Live and Experience นะครับอย่าลืมไปจองตั๋วดูกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ไม่รู้ตั๋วมันยังนะครับติดต่อพื้นที่โฆษณาด้วยว้าวดูเลยครับเกมนี้เป็นเกมเล่นให้หายคิดถึงเฉยๆนะครับทุกคนตัว Tower Defense เนี่ยผมเสียดายจริงๆนะที่ไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูลองไปเล่นกันดูก็ได้นะ Tower Defense เนี่ยอธิบายระบบไปซะละเอียดเลยฝากกดไลค์แชร์และกด sub นะครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสนใจลิงก์ใต้คลิปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีครับบ๊ายบาย